กัน
จากรอบรอบแรกที่เราดำเนินคดีไปมียี่สิบสี่ ยี่สิบสี่รายนะคะแต่วันนี้ก็คือ
เพิ่ม
อ่า มามามาสามมามาเรียกว่าอะไร
มาสามท่าน
มา
อ่ามาสามท่านเพื่อที่จะมาพูดคุยอ่าพูดคุยหาทางออกนะคะแต่ส่วนที่เหลือก็จะมีอ่าพูดคุยทางโทรศัพท์ และก็ ก็จะมีรอบสอง
ครับ
รอบรอบสอง
ครับ
อ่าอันนี้คือรอบแรกนะคะรอบแรกก็จะมีช่วงหลังๆมาที่ ที่มั่นการเนาะเท่ากับอยากทำมาหากิน อ่าในส่วนที่ที่เราผิดพลาดในชีวิตซึ่งมันก็เป็นในเรื่องของครอบครัวคือชีวิตส่วนตัวของหนูเนาะ แต่เฮาเป็นเป็นคนของสังคมอันนี้คือหนูก็ยอมรับว่าเราเป็นศิลปินแล้วพอเราทำอะไรหรือว่ามันมีข่าวมันก็จะโด่งดังไปเป็นธรรมดานะคะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักหรือเกลียดได้อ่าแต่เห็นข่าวออกไปแต่ แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
อ่าออกออกสื่อหรือว่า คอมเมนต์ ด่าหรือว่าแช่ ทำให้บุคคลที่สามที่สี่ที่ห้าอ่า เข้าใจ เข้าใจเข้าในเรื่องอ่าคือไม่มีใครเข้าใจ เท่ากับคนในครอบครัวจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆนะคะ
ค่ะ
อ่าแต่แต่ทุกคนคือเสพข่าวออกไปแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเกลียดหรือว่าบ่มักหรือว่าเออฉันไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะอย่างนั้นแต่การที่คุณแสดงออกมาบางทีมันทำลาย
ค่ะ
มันทำลาย มันทำลายหนึ่งทั้งชื่อเสียงทั้งทำลายอ่าครอบครัวสภาพจิตใจ
ค่ะ
ซึ่งถ้าแบบ คือถ้าหนูบ่บ่เข้มแข็ง
ค่ะ
อันนี้คือเนาะ
อ่ะค่ะเข้าใจน้องมากเลยนะคะเข้าใจน้องนะคะบางครั้งนะคะเหมือนโซเชียลบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้รู้นำเฮาเนาะนะคะในในฐานะของพี่สาวนะคะในฐานะของพี่สาวจะพาหมูไห <laughs> นะคะอ่าบางเทื่อเนาะอ่าเราเราอ่าสิ่งที่เพิ่นแบบวิเคราะห์ไปเพิ่นก็สามารถที่จะวิเคราะห์หรือว่าวิจารณ์ได้เนาะล่ะเนาะเพราะเราเป็นคนสาธารณะ
เข้าใจ ไป
แต่ก็อยากนะคะอยากให้ขอคิดนิดนึงบางเทื่อมันกระทบถึงลูกถึงเต้าของเฮาเนาะบางเทื่ออ่ามีมีอ่ามีข้อหนึ่งที่บอกว่ามีเยอะมากนะคะคำกับคำว่าพลังบวกของน้องซึ่งน้องตั้งสติบ่ได้บ่บ่ถือไผบ่รู้นะคะพี่น้องคำว่าพลังบวกอย่างสินะน้องบ่ได้อยากใส่คำนั้นเด้พี่ม่วน
ใช่
แต่ว่ามันคืออีหยังบ่พอคือหยังบ่ออกมันตกขมะน้องแบบว่าตกขมะก็เลยใส่คำแบบนั้นนะคะอ่าเป็นคนที่ร่วมงานอะไรอย่างนี้เนาะล่ะเนาะเออเป็นคนร่วมงานแต่ว่าเออมาเห็นแบบนั้นลังเทือค่ะน้องใช้คำไม่ถูกจังซี่นะบ่บ่มีบ่มีผู้ใดอ่าเว้านำจังซี่นะคะก็เลยแบบว่าให้สัมผัสให้ซื้อไปก็เลยไปในทิศทางที่แบบว่าคนก็เอาเอาไปแซวเราได้อย่างเงี้ยค่ะท่านเนาะ
เนี่ย เอาเอาจริงๆเลยคือ
นะคะ อืม
คือตัวหนูหรือใครกระซางไม่ไม่มีใครที่อยากให้
ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวมันเป็นอย่างนี้หรอกอ่าแต่ว่าเหตุผลลึกๆจริงๆของคนสองคนหรือว่าหลังบ้านที่เขาอยู่น้ำกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกๆอย่างมันมันมีเหตุมีผลของมันนั่นแหละในส่วนที่หนูหนูผิดต่ออ่ะสามี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าต่ออ่ะพ่อของลูกอันนั้นคือ หนูขอโทษทั้งทั้งต่อหน้าเขา
ค่ะ
ทั้งอ่า คือหลังๆพูดคุยอะไรแต่ว่าแค่ว่าเราอาจจะไม่ได้แบบอัดคลิปเป็นกิจลักษณะบางคนก็บอกว่า
พูดคุยกันอยู่
ทำไมไม่ออกมาขอโทษมันก็จบนะอ่านั่นแหละ
อืม
เจ้าก็บ่ได้ฮู้ดอกว่ามันเป็นจังไหนมาจังใดแต่ณปัจจุบันก็คือบางเทื่อ อ่าเราเราสู้นะเพราะว่าเราเห็นหน้าลูกเขาก็สู้เขาก็พยายามที่จะเข้มแข็ง
ค่ะ ค่ะ
เห็นหน้าทีมงานเขาก็อยาก เขาก็ต้องเดินสู่เพราะว่าถ้าเขาบ่สู้ ทุกอย่างมันก็จะล้มแล้วลูกเต้าครอบครัวเขาจะอ่าเขาจะเอาเงินใส่เลี้ยงมันบ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บางเทื่อบางเทื่อมันก็ท้อเนี่ยค่ะ
ค่ะ
บางเทื่อมันก็ท้อคือ คือมันก็บ่บ่เศร้าบางคนก็เหยียบย่ำเราอยู่นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเหยียบย่ำเราอยู่นั่นแหละคนคนที่ คอมเมนต์หรือว่าคนแชร์มัน บางทีเขาไปอ่านเห็นเนี่ยมันเจ็บปวดเนี่ยมันเจ็บปวด แต่แต่หนูจะเป็นคนที่แข็งแกร่ง แข็งแกร่งยอมรับว่าตอนน่ะทุกคนหนูบ่เคยน้อยหน้าหน่อยนะที่หนูจะห้องไห้หรือมาเสียใจ ให้คนเห็นแต่แต่ในใจลึกๆคิดถึงว่าถ้าคุณเป็นเราอ่ะถ้าเจ้าเป็นข่อย
ค่ะ
เจ้าสิอดทน ค่ะขนาดนี้บ่อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อยากฝากถึงแบบเออ เราไม่ชอบเราก็แค่เลื่อนผ่านแค่นั้นไม่ต้องไป อะไรให้มันบั่นทอนจิตใจจริงนะคะ
ค่ะไม่อ่าถามว่าน้องนะคะกับอ่าไม่มีเจตนาเนาะน้องเที่ยวเนาะหล่ะเนาะอ่า
เนี่ยค่ะ
อ่าบางทีขนาดคือหัวอกผู้หญิงนะบอกสู้ใหญ่ฟังกับห่วงไหยังสินะคะพี่น้องเนาะอ่าบางทีไม่มีใครรู้เท่าคนสองคนหรือบางอย่างเนาะแต่ว่าเราไม่โทษบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะเขาก็หักแพงทั้งทั้งพ่อทั้งแม่เหมือนแม่มวลอย่างเงี้ยก็หักทั้งอ่าทั้งสองคนทั้งน้องอ่าน้องบิ๊กแล้วก็หักน้องแพ้วน้ำยังสิเนาะหล่ะเนาะนะคะแพงทั้งสองนั่นแหละนะคะแล้วก็อยากให้นะวันนี้เรามานะคะมามาที่หนองคายก็คือ อยากให้นะคะทุกคนที่เบิ้งนะคะเบิ้งแบบว่านะคะการคอมเมนต์การหยังมันกระทบกระเทือนลูกเต่าเฮ้าจังสีนะคะอ่านอกนะคะหน่อยๆอ่อนๆน่ะสองคนจังสีเนาะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอ่าณวันนี้นะคะฝากฝากเรื่องนี้แหละค่ะ
ค่ะ
อ่าเป็นเรื่องของเอกสารเป็นเรื่องของกฎหมายขันเป็นอย่างมากเขากับเลือดตนบ่บ่คือจังนางอยู่สามทันกับบ่อยากอยู่ในอารมณ์นี่เนาะล่างเถื่อมาหาตำรวจกับบ่ได้อยากมาเสียเวลาทำมาหากินเนาะล่ะเนาะนะคะก็ อืมอ่าหลายๆท่านนั่นสินะคะอ่าให้เฮามีสติแน่จังซี่นะคะบ่แม่นว่าเว้าไปจังซี่นะตามอารมณ์เฮาจังซี่นะก็มีตัวอย่างสาม สามท่านเนาะค่ะที่ที่อ่าก็ขอเคลียร์เนาะเป็นกับเขามาเขามาพบตำรวจจังซี่นะ
ค่ะ อันนี้แค่แค่ส่วนหนึ่งเนาะส่วนส่วนน้อยๆแต่ว่าที่เหลือคืออีกอีกเยอะที่
ค่ะ น้อยๆอันนั้น น้อยๆค่ะ
ที่เขากำลังดำเนินตามไปตามกฎหมายนะคะ
ค่ะ
นานาให้พูด
ได้ครับเชิญเชิญ
อืม
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ทางข้างหลังพูดพูดได้ไหมเดี๋ยวเชิญเชิญขึ้นมาทีละท่าน
อ่ะ
เดี๋ยวท่านขอ
เอาเชิญ เชิญเอา
เอาไอก่อนค่ะ
เอาเอาคุณเอ็มก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะเอาเอาพี่เอ็มก่อน
เรียนก่อนค่ะ
อันนี้ยุ่งยากจริง
ครับก็ผมก็ในนามอินเพจนะครับอันนั้นก็ได้ทำคลิปไปเกี่ยวกับ พูดถึงในเรื่องของข้อมูลที่อาจจะไม่เข้าใจในบางส่วนแล้วก็ทำให้ทางคุณแพรวเขาเสียหาย วันนี้ก็ได้มาตกลงกันที่ จังหวัดหนองคายก็ได้ไม่เคลียร์กันอะไรเรียบร้อยถามว่าขบวนการมันก็เริ่มจะยุ่งยากนะครับก็ถามว่า ก็ก็ยังดีที่เราเข้ามาคุยกันแล้วก็มันก็ส่งผลกับทุกๆคนนะครับ แล้วก็เองก็อยากจะบอกว่ามันก็ ในสิ่งที่เราทำไปอ่ะบางครั้งเราก็ไม่ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็พอมันเกิดแล้วก็เราก็เสียใจในสิ่งที่มันเกิดแล้วก็มันอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเรา ไม่รู้นะครับหรือว่าเราอาจจะ อยากจะพูดอะไรพยายามที่จะให้คิดสักนิดนึงครับคิดให้ดีก่อนแล้วก็ถ้ามันเกิดอะไรมามันอาจจะยุ่งยากในภายหลังเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตถามไอ้เนาะ
ครับ
ในฐานะที่อ่าอ่าตอนที่เฮารู้สึกครั้งแรกที่เฮาเฮ็ดลงไปเฮาโพสต์เฮาหยังด้วยอารมณ์อีหยังค่ะอ่าเราอยากมีวิวหรือว่าอย่างหยังจังซี่นะคะเฮาก็เลยเฮ็ดไปด้วยความบ่รู้ของเฮาจังซี่นะคะ
ครับ
เป็นเป็นจังไดอ้ายมันจังเป็นมันจังเกิดขึ้น
อ่า แรกๆเลยนะครับผมก็คือปกติช่องผมมันเป็นช่องเล็กๆก็คือ
ค่ะอ้าย ค่ะ
ผมน่ะไม่ได้คิดว่ามันจะมียอดวิวเลยครับเพราะว่าปกติยอด
อืม
ยอดคนดูผมมันก็หลักร้อยแต่ครั้นี้ วันนั้นน่ะมันเป็นวันที่ผมทำคลิป แล้วก็มันเป็นช่วงใหม่ๆกระแสมันก็มาใหม่ๆด้วยแหละและครั้นี้มันก็
อืม อืม
พูดถึงมันก็ผมอ่ะก็เคยพูดครั้งนึงว่าผมก็มีปมในใจและครั้นี้ผมก็เลยแบบเอาอารมณ์ส่วนตัวบางส่วนเข้าไปอยู่ในคลิปพูด
อืม อืม
และครั้นี้มันก็พอลงเสร็จวันนั้นก็มีงานที่พระธาตุนาดูนวันสุดท้ายพอลงเสร็จผมก็ไปเที่ยว
อืม
ก็ไม่รู้เรื่องกลับมาอีกทีนึงก็ เป็นข่าวก็เลยตอนนั้นอ่ะก็คือ มันก็
อืม
คลิปมันก็ไหลไปแล้วแล้วก็มีคนดูคลิปแล้วก็แชร์ไปมันค่อนข้างที่จะพอเรามารู้อีกทีนึงว่า กระแสนะครับมันก็บอกว่าเออมันมีทั้ง
อืม
แบบว่าเรา ให้ข้อมูลอะไรที่มันแบบคลาดเคลื่อนไปเยอะอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็มารู้สึกเสียใจว่าเฮ้ยเราทำอะไรลงไปเราเรารู้สึกว่า
อืม อืม
ก่อนที่เราคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าจะพูดอะไรต่อให้มันเป็นสื่อช่องเล็กๆเราควรคิดให้ดีก่อน
ค่ะ อืม
อ่าโดยเฉพาะอาจจะมันไม่ใช่เรื่องของเราเลย
อืม
นะครับอันเนี้ยถามว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกไหมก็ครั้งแรกครับแล้วก็ยอมรับว่า ตัวเองได้พูดไปจริงแล้วก็ รู้สึกผิดแล้วก็เสียใจเหมือนอย่างที่ผมเคยเข้ามาขอโทษคุณแพรวครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับหลายคนก็พอทราบแล้ววันนี้ผมก็เข้ามาตามกระบวนการกฎหมายแล้วก็มาพูดคุยเพื่อเป็นทางการในแง่ของกฎหมาย
บางเทื่อ ยังไม่เจอกันก็ไม่รู้เนาะไอ้เนาะแต่พอได้มาเจอพี่แพรวตัวจริงแล้วเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแบบเจอเขาเป็นคนใจดีอะไรอย่างนี้เนาะเฮาเฮาเฮารู้สึกยังไง
ครับ ครับ คือ คือ บางครั้งนะนะครับผมก็อยากจะบอกว่าบางครั้งเราสืบโซเชียล
อืม
เราเราสืบข่าวแต่โซเชียลบางครั้งน่ะ มุมมองที่เราเห็นมันอาจจะไม่ใช่อย่างสิ่งที่เราคิด
ค่ะ
แล้วคราวนี้พอบางครั้งน่ะเอาตรงๆความรู้สึกผมวันที่ผมได้มาพบคุณแพรวที่ที่รถ แล้วผมได้พูดคุยกันในวันนั้นเนี่ยผมได้ได้ข้อคิดอะไรหลายอย่างซึ่งบางครั้งเนี่ยผมรู้สึกเสียใจแต่พอบางครั้งเราเราได้ไปยินคำพูดที่มันอีกอีกขั้วหนึ่งนะครับอันเนี้ยอีกขั้วหนึ่งซึ่งซึ่งเราก็รู้สึกว่า
อืม อืม
มันได้บทเรียนเราเยอะแล้วก็เราเราเราอยากจะบอกว่า เออบางครั้งน่ะสิ่งที่เราไม่ได้มองเหรียญอีกด้านหนึ่งจนรู้สึกว่าเราเราสื่อไปด้านหนึ่งแล้วมันทำให้รู้สึกว่า มันมีผลกระทบกับอีกฝั่งหนึ่งซึ่ง ก็ เสียใจแล้วก็พอครั้งนี้มันก็เลยแบบว่า
ค่ะ
เออ บางครั้งมันต้องให้รู้รู้
อืม
เบื้องหลังของจริงๆโดยที่มาสัมผัสจริงๆซะก่อนก่อนที่จะเอาจะพูดอะไรออกไปเนาะ
ค่ะ อืม
อันนี้เอ็มถือว่าให้มันเป็นประสบการณ์ แล้วก็เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับว่า
อืม
บางครั้งการที่เราจะสื่อสารอะไรออกไป
อืม
ถ้าเรายังไม่คิดว่ามั่นใจในรู้จักบุคคลคนนั้นพอ หรือว่าตัวตน ตัวตนจริงๆเนี่ยอยากจะพูดหรือแม้กระทั่งคอมเมนต์เนาะ
อืมเฮาบ่ได้ได้หยังจากสิ่งนี้เลย
ครับแต่ถามว่าผมลบคลิปออกไปตอนนั้นอ่ะแต่ว่าในสิ่งที่ผมกว่าจะรู้ตัวว่าเออมันมีคนดูดคลิปผมออกไปผมก็เคยออกมาเตือนแล้วว่าอย่าเพิ่งดูดคลิปผมไปนะครับแล้วก็ผมได้ลบต้นฉบับออกไปจริงแต่ว่ามันก็มี
เนาะ อืม
คนที่ดูดออกไปหลายช่องทางเนาะ
อืมค่ะ
แล้วคราวนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าเออผมก็เป็นต้นเหตุของของคลิปนั้นนะครับ
อืม อืมนั่นวันนี้เจ้าจะว่าหยังกับข่อยแน่
<laughs> โอ้เรื่องหยังก็ก่อยแน่
ก็ พูดตามความรู้สึกเนาะก็พอเราได้มารู้จักกันจริงๆนะครับได้พูดคุย
อืม
ตามที่แบบว่าไม่ใช่ใน
อืม
สื่อโดยเฉพาะโซเชียลข้างหน้า
ค่ะ
ก็รู้สึกว่า แกเป็นผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างให้ให้แง่คิดแล้วก็คำพูดที่มันแบบว่ารู้สึกว่าเออ
อืม
เราอะ
อืม
เราอะที่แบบ มองดู
เฮาบ่น่าเฮ็ดกับเพิ่นเลย <laughs> จังซี่แม่นบ่
ครับแม่นผมก็ได้รู้สึกว่าเออ
เออ อืม
พอตัวจริงกับกับเราได้สัมผัสเนี่ย อารมณ์มันคนละอย่างครับ
ครับ
แต่บางครั้งเราเสพตรงนั้นเราเอาอารมณ์เราไปใส่ตุ้ม
เฮาอิน เฮาอิน
เออถ้าบอกแล้วก็คืออินเกินไปแล้วก็ใส่ปุ่มกันไปเลยแต่พอได้มารู้
อืม
กับเพิ่นอีกด้านนึงเฮาก็ได้รู้สึกว่า โอ้ยสิ่งที่เฮาเฮ็ดไป
อืม
มันมันผิดพลาดอย่างแรงแล้วก็ทำให้บุคคลที่
อืม
ที่เรายังไม่รู้สึกจริงก็เสียหายไปด้วยก็ขอโทษอย่างเป็นทางการอีกครั้งนึง นะครับ
อืม
ก็ปกติผม ทำคลิปตอนนั้นแล้วก็ผมก็ทำคลิปขอโทษไปนะครับแต่ว่า หลังจากนั้นผมก็เงียบไปพักนึงเอาตรงว่าผมก็เครียดเครียดก็จนมีปัญหาเรื่องสุขภาพน้ำหนักผมก็ลดไปหลายกิโลอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
นะ
อืม
อันนี้เนาะก็คือแรกอ่ะก็ก็ในส่วนหนึ่งก็ยังชื่นชมถึงความกล้าหาญที่เป็นลูกผู้ชายที่กล้าที่จะทำผิดแล้วยอมรับ
ครับ
แล้วก็ขอโทษแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่า
อืม
คือสิว่าจังไดล่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมเลยพี่น้องเลย
ครับ
ขับมอเตอร์ไซค์มา
จากสารคามบ่ไอ้
ผม ผมออกออกจากสารคาม
เมื่อคืนนี่นอนบ่
มันบ่นอนกันตรงนอนเพราะว่าผม ขับรถมาจากต่างจังหวัดมาสารคามเพื่อเพื่อที่จะมาเอาเอกสารแล้วก็เดินทางมาที่หนองคาย ออกจากสารคามตีห้า
แล้ว อ่า
มาถึงนี่สามโมงเช้าพอดีเป๊ะตามที่นัดกันไว้
แล้วก็ให้ความร่วมมือแล้วก็อ่าให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่ถือว่าแก่ประชาชนนะคะก็
ให้พี่ให้น้องเฮา
ก็ก็ขอให้ สู้ๆเหมือนกัน
ครับ
อืม
อันใดที่มันผิดพลาดแล้วอ่าแล้วขอโทษเฮาก็ให้อภัยได้
ค่ะ
อ่าให้อภัยแต่ว่าในเรื่องของกระบวนการก็เป็นไปตามกระบวนการแต่เราก็มีความประนีประนอมให้แก่กันนะคะซึ่งบอกเลยว่าข่อยบ่ได้อยาก ข่อย <laughs> ข่อยมีเงินใส่อยู่ข่อยบ่ได้อยากกองเอาเงินผู้ใดดอกอืม
จ้า
แต่ว่าเฮาก็อยากให้มันเป็นเนาะอ่าเนาะบทเรียนอ่าที่มันเกิดขึ้นแล้ว
ครับ ก็อยากจะพูดว่าบางครั้งเราเราคิดว่าเราเป็นสื่อเล็กๆก็จริงนะครับ
อืม
แต่พอเราได้ทำอะไรที่มันไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ บางครั้งเองก็อยากจะบอกว่าต่อให้เราเป็นสื่อเล็กๆก็ตามทีต้องยิ่งคิดเพราะว่าถ้าเกิดอะไรมาแล้วมันก็เราก็คือสื่อ
ค่ะ
สื่อช่องทางหนึ่งที่อาจจะทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเสียหาย
ค่ะ
ครับ
อืม
โอเคเนาะเดี๋ยว
เชิญเชิญเชิญท่านครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมาก
เอาเอาใครก่อนเอา
พี่
เอามาลูก
พี่พี่ผู้หญิงก่อน
เอาพี่ผู้หญิง
เอามาลูกมานะ
อันนี้ในฐานะ แชร์
ค่ะคนนี้จะเป็นในฐานะคอมเมนต์
แช่บ่ลุงล่ะหน้าเหลืองเบิดมื้อนี้พ่อตำรวจเรื่องใดลูก
บ่ตั้งตั้งตั้งเดือน
อันนี้เป็นผู้
ตั้งเหลืองบ่
เป็นผู้แชร์วิพากษ์วิจารณ์หลักกาคอมเมนต์อ่า คอมเมนต์อันนี้คอมเมนต์เอามันเอาเอาอาจจะเป็นตามอารมณ์เนาะ
ใช่
อ่าตามอารมณ์
เดี๋ยวเอาตามอารมณ์เดี๋ยวพี่ม่อนถามเนี่ยล่ะความรู้สึกเนาะอาจจะถามแทนหลายๆคนที่เฮาเฮ็ดลงไปเพราะว่าเฮาบ่ได้เป็นพี่เป็นน้องบ่รู้จักจังซี่นะคะแล้วก็คอมเมนต์ลงไปจังซี่ลูกคิดจังไดที่แรกจังซี่นะ
คืออันแรกๆนั่นเราก็ติดตามเพิ่นกับอันผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะพอมาเบิ่งแล้วมีข่าวนี่มัน มันอิน
พูดดังๆนิดนึง
มันมันอินกับเพิ่นค่ะประจวบเหมาะกับช่วงนั้นปัญหาครอบครัวเรามันก็มีลักษณะคล้ายๆกับเพิ่นทะเลาะกับสามีแหน่กับ
อืม โอ้ป๋าผัว
ยังบ่ทันได้ปะตอนนี้ยังบ่ทันได้ปะค่ะก็คือก็ก็เลยมันอินแฮงแล้วก็
เตี๋ย อินอินอิน
บ่ทันได้คิดอิหยังค่ะคนตอนนั้นค่ะค่ะแม่นค่ะพอได้มาพ้อเพิ่นก็จั่งซี้แหละก็ผู้หญิงเลี้ยงลูกคือกัน
ค่ะ ค่ะ
ตัวผู้หญิงที่แบบรักลูกรักครอบครัวแค่นั้นบ่ได้มีอิหยังจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ
มาเจอแล้วก็โอ้โหแค่นี้
ค่ะ
อืม
ที่จริงอันนี้คือบอกเลยเนาะเราก็เรายังยืนยันถ้ายังยืนยันคำเก่าว่าเรายังซื่อสัตย์ในความเป็น สามีภรรยา คือเขาบ่ได้ เราไม่ได้ไปทำอะไรที่มัน อ่า
ค่ะ
พลั้งเผลอไปอะไรขนาดนั้น อย่างอย่างที่เคยบอก
ค่ะ
แต่บางคนก็คือเม้นเอามัน เม้นเอาแบบ
ไม่มันติดใจเขายังสิพลังบวกของอีหลานะเว้าบางเทื่อมันบ่ได้ตั้งสติพี่น้องมัน
มวนปากว่า ไปเออ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
มันก็เลยแบบว่า
มันอาจจะเป็นเพราะเขามาที่เราพูดว่าเราได้พลังบวกอย่างนั้นอย่างเงี้ยมันมันเป็นคำพูดจากเราใช่แต่ที่จริง
เออ เฮาบ่รู้สิเว้าคำใด อืม
บอกยังไงคือขอยก็บ่ได้ไปนอนน้ำเขานั่นแหละเออบ่ได้ไปมีอหย่างแต่ว่าเวลาที่คนคอมเมนต์แล้วมันคอมเมนต์น่าเกลียด
อืม อืม
แล้วมันเอาคอมเมนต์เอามั่นจนจนเกินเกินเหตุจนเอียงอะสินะคะ
บ่แม่นเพิ่นกะ อ่าถามว่าพี่ม่อนนะคะอ่าก็ อ่าเว้าเพื่อกับพี่กับน้องที่เฮาเบิ่งแล้วก็เพิ่นคอมเมนต์บางครั้งอาจจะบ่รู้อาจจะรู้แต่เว้าจังซี่นะคะก็บ่คิดว่ามันจะอ่าส่งผลกระทบนะคะกับกับอ่ากับน้องจังซี่นะคะเนาะนะคะหลายท่านนะคะที่เป็นอ่ามื้อนี้มา
อ่า
มาตกลงกันแล้วก็มามาเห็นตัวจริงแล้ว character เพิ่นมันบ่ได้เป็นคือจังเฮาคิดอีหลาเป็นจังไดเองสิแม่ลูกอืม
มันมันมันกับคนละคนละอย่างเนาะกับที่เราคิดไว้มามาเห็นเพิ่นเพิ่นกับเพิ่นกับซ้ำผู้หญิงคนหนึงนี่แหละค่ะที่
อืม อืม
ฮักลูกฮักเต้าเพิ่นค่ะ
คือคนทั่วไป
แม่นแม่นค่ะก็คือมีมีชีวิตจิตใจของเฮานี่แหละเฮาสิเว้าอีหยังให้เพิ่นบัดหน้าเฮาก็ต้องคิดให้หลายกว่านี้
อืม
คิดมองย้อนว่าถ้าเกิดคนอื่นมาบอกให้เฮาจังซี่คือเฮาบอกให้เพิ่นนั่นเฮาก็สิเป็นคือเพิ่นนั่นแหละเฮาก็สิเสียใจเป็น มันมันคือมันจะไม่มีกระจิตกระใจในการทำงานทำอะไรแล้วก็จะมานั่งคิดแต่กับคำที่คนมาพูดให้อย่างเงี้ยค่ะ
มามาจากที่ไหน
ก็
หนูมาจากไหนลูก
มามาจากเซกาค่ะเซกาบึงกาฬ
มาจากเซกาเอาบ้านเดียวกันตัวนี้ชัว <laughs> อ่าถามมาตอนมาอีหลาเป็นยังไงได้รับอ่า
อืม
ได้รับการเรียกมาจากเจ้าหน้าที่เพิ่นหนูรู้สึกยังไงหนูคิดว่ามันสิเกิดขึ้นกับเฮาบ่หรือว่ามันเป็นจังไดจังสิแม่ลูก
ค่ะเบื้องต้น คือทีแรกเลยคิดว่า
ให้ขอคิดกับพี่กับน้องเฮา
คิดว่ามันมันมันคงจะไม่ไม่เกิดขึ้นกับเราเพราะเราเป็นแค่คน
คอมเมนต์
ใช่ค่ะเราเพราะไม่ใช่เป็นเพจใหญ่เพจดังอะไรที่เขาจะมองเห็นเราแล้วก็นะคะ
อืม
มันมันเราแอบแอบอยู่ในไกลๆค่ะ
<laughs> อยากอยู่ไกล
แล้วนึ่งพอได้รับหนังสือมาแจ้งแล้วก็
รับสารพี่รับสารเมื่อไหร่คะรับสารเมื่อไหร่
ตกใจ รับรับวันนี้เราอะไรเนาะลืมแล้วอาทิตย์ที่แล้วค่ะประมาณวันอังคาร
อืม อืม
ค่ะ
ๆอืม
แล้วก็ท่านทนายโทรไปก็เลยเข้ามา
ค่ะ
มีมีฝ่ายข้อคิดไปเรียบร้อย
ค่ะ
เชิญครับ
โอเคฮัลโหล
แนะนำตัวได้ครับที่
แอดมินเพจครับ
เหตุการณ์
คนนี้เป็นเอแอดมินเพจดังเพจหนึ่งนะคะแต่ไม่ขอเอ่ยว่าเป็นเพจไหน แต่เป็นแอดมินเพจดังที่ลงข่าวขยี้ หลายคน อ่าลงเพจ คือโจมตี จริงไม่จริงไม่รู้แต่ขอให้ได้ขยี้ขอให้ได้เหยียบ อ่าเพิ่นก็เป็นหนึ่งในแอดมิน ในนั้น แต่วันนี้ก็ขอบคุณพี่ที่มานะคะไม่อยากให้พี่
ครับ
ไกล่เกลี่ยในกระบวนการ
ครับ
พูดในในส่วนในส่วนความรู้สึกอ่ะของพี่
ที่มาในกระบวนการเป็น
ก็ ยังไงจะเริ่มไงครับ ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นนะเพราะว่า
เทื่อแรกบอกค่ะนี่เทื่อแรกที่พี่โดนศาลบอก
อันนี้ ครับท่แรก ท่แรกที่โดน
แล้วพี่อยู่ในเพจนั้นนานเท่าไหร่แล้ว กี่ปีแล้วคะ
จำไม่ได้ แต่นาน
นานแล้วเนาะเป็นแอดมินในเพจดัง
กระบวนการตอนนี้เป็นอย่างไร
ก็กระบวนการก็ดำเนินการไปตามกฎหมายครับ
ยุ่งยากไหมมันจำเป็นไหม
ก็แค่ ขั้นแรกนี่ก็ยุ่งยากแล้วไม่ต้องถึงสองสามหรอกครับ นี่ก็ ฝากเตือนนักเลงคีย์บอร์ด ก่อนจะเม้นก็คิดให้ดีก่อน
หลักการนำเสนอข่าวต้องอย่างไร หลักการนำเสนอข่าวที่ดีต้องอย่างไร
มันก็
เพราะว่าพี่ในฐานะที่พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่นำเสนอข่าว อืม อยากอยากให้พี่ให้ข้อคิดเกี่ยวกับคนที่ทำเพจ
มันก็ มันก็แล้วแต่เพจนะมันถ้าให้ข้อคิดไปเขาไม่ทำตามมันก็เหมือนเดิม
อืม
ผมพูดไปมันก็เปล่าประโยชน์
แต่อยากจะแนะนำอะไร
นะ ก็อยากจะแนะนำก็คือ
ถ้ามันมีผลในทางการละเมิด
ลงแต่พอดีครับ ไม่ต้องโจมตีไม่ต้องใส่สีไม่ต้องตีไข่ แค่นั้นแหละ
อืม
ไม่ได้ขอแจ้งด้วยนิด
ได้ค่ะทนายขอขอขอใจมานิดนึงนั่งพี่พี่นั่งอยู่ตรงนี้เลย
นั่งก็ได้ครับ
นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
นั่งนั่งนั่ง
ทนายขอใจนิดนึง คืออันนี้อันนี้คือเป็นเป็นล็อตแรกเนาะล็อตแรกที่ทนายได้ แพลวกับเนี่ยค่ะทำเรื่อง ฟ้องไปเนาะ
ครับเมื่อกี้
อ่าอันนี้แค่ล็อตแรกนะคะแต่เหลืออีกเยอะ
ครับเมื่อกี้ไปแอบเห็นคอมเมนต์นะครับว่ามีการสนับสนุนบุคคลที่ ประพฤติผิดศีลธรรมอย่างนี้แล้วกันนะครับทนายในฐานะเป็นนักกฎหมายก็จะขอแนะนำอย่างนี้ว่า คือในเรื่องของข้อมูลนะครับที่บอกว่า ทางทางคุณแพรวพราวเนี่ยนะครับเป็นศิลปินนะครับ คำว่าศิลปินเนี่ยสังคมก็คาดหวังว่าอยากจะเป็นบุคคลที่ประพฤติตนอยู่ในครรลองในศีลธรรมในอะไรแต่ว่าข้อมูลที่ทนายเช็คนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีพยานหลักฐานที่จะบ่งชี้ได้ว่าเขา มีสัมพันธ์มีอะไรที่มันไปถึงลักษณะที่เราได้มีการพูดมีการวิจารณ์วิพากษ์นะครับ อย่างหนึ่งที่ทนายเห็นก็คือว่า